สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับซีรีส์ของการยิงประตู วันนี้เป็นรูปแบบการยิงที่ สาม รูปแบบการยิงที่ สาม คือรูปแบบการยิงระดับต่ำมาดูกันว่าจะยิงกันยังไง พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาละครับมาดูกันการยิงระดับต่ำนะครับ วิธีการยิงคืออยู่ในท่าการเตรียมพร้อมท่าการเตรียมพร้อมขวานำซ้ายตามใช้มือขวา ซ้ายนำขวาตามใช้มือซ้ายนะครับ มาการเตรียมพร้อมนี้ก็คือ ขั้นที่หนึ่งคือขั้นเตรียมพร้อมขั้นที่สองคือขั้นที่จะ take แล้วเป็นขั้นการเตรียมยิงมาดูกันว่าเตรียมเตรียมยังไงนะครับก้าวขาซ้ายนำ ย่อขาขวาลงนิดนึง แล้วก็ จะเข้าสู่ขั้นที่สาม ขั้นที่สามคือขั้นยิงประตูแล้วอ่าคราวนี้เราจะปล่อยบอลออกไปนะครับหลังจากที่ย่อแล้วปล่อยบอล ขั้นที่สี่คือขั้น landing หรือว่าเราจะใช้วิธีการ พาตัวเองกลับขึ้นมานะครับ เมื่อเราพาตัวเองกลับขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะสามารถเล่นต่อลูกที่กระเด็นออกมา ลูกนี้ครับ ใช้กับการที่เราจะหลบหลีก ไม่ให้ศัตรูสามารถป้องกันเราได้นะครับ งั้นเราไปดูวิธีการยิงกันเลย เป็นไงกันบ้างครับกับวิธีการยิงลูกระดับต่ำทำกันได้ไหมนะ ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวเราต้องฝึกกันบ่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า จะเป็นการยิงในรูปแบบไหน เอ๊ะหรือจะบอกเลยดีไม่บอกดีกว่างั้นเจอกันสัปดาห์หน้าครับ